ไปเบิ่งเต็นท์ครับ เต็นท์กางไว้ลมมา บ่รู้สิเป็นสภาพใด อ่างเก็บน้ำคลองโพ ข่าวว่าเสียหายหลายทุกหลัง ไปดูกัน ไปดูกัน งานบั้งไฟแม่เปิน ฝนตกลมแรง
คือทับสะเหลานะเห็นปะ มองเนี่ย
ฝนตกลมแรง
ไป ผ่าทางนะ
พรุ่งนี้เริ่มงานแล้ว ไปดูความเสียหายของเต็นท์
ตรงนี้ลงทันกันนะ
ดูความเสียหาย
ของงบ ความช่วยเหลือ
สถานที่จัดงานบั้งไฟ
ท่านตุ้มยึดไว้บ่มีปัญหาแล้ว ลมมาโก
ว่ามันเขาที่ยึดให้ มันบ่แม่นนะ
โอ้ ของเอาเหยาะเลยว่ะ
โคมไข่
โคมไปโคมของเจ้า
โอ้
ของเขาเลยไปโคมของเขาอยู่เดี๋ยวนี้
ถ่ายความเสียหาย
ของเขามันมักโคมเนาะ
โอ้ ไปทับหมู่นั่น
เออ
โอ้ย บ่เป็นหยัง
โคมกันไว้เลยนั่นน่ะ
โอเค ของเขา
ม่วนแท้วะ แม่ง
ขา
เก้าอี้กูอยู่ทั่วทีปเลยบัดน่ะ
ครบบ่มันเก้าอี้อะ
เฮ้อ
มาจากโตเลย 20 ตัวดิ
เอาถึงแล้วพี่น้อง
ครบต้องนำมา
เบิ่งความเสียหาย
เอาตาหามใส่กันนั่น
โอ้ย เป็นลิ้นเราให้หมดเลย
ได้เอาขามาเปลี่ยนใหม่เลยเนี่ย ขาเหลือหลายอยู่เนี่ย เขาตอกเป๊กอยู่แต่ว่าอยู่
เอามาเบิ่งกัน โอ้ย ฝนแฮงตัวเนี่ย
ลมพัดจากก็จังหวัดนั่นตัวน่ะ ไปหมดเลย
ไหนเต็นท์เรา
เต็นท์เรา เต็นท์เรา บูบาบบูบาบแต่ว่า
ไปหมด 12 ไม่เหลือเลย
ขาเขาโคตรต้องเอาขาใหม่มานั่น
ต้องเปลี่ยนเต็นท์ใหม่แล้วค่ะ ต้องเปลี่ยนเต็นท์ใหม่หมดทุกคนเลย
อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแล้ว
แต่ขาไอ้นี่มันยังดี
เออ ข้างบนไม่เป็นไร
แต่ขาบิดหมดเลยนะ
ต้องเปลี่ยนขา
โอ้ มันยังไม่ค่ำ ทำไมมันขึ้นเทินกันอย่างนั้นน่ะ
คอมเมนต์ว่ะ
ลมแรงมาก
หมู่ 7 เขายังสนุกเฮฮากันอยู่เลย เขายังไม่สนใจโลกเลยหมู่ 7 อ่ะ
ไปแล้วทำไมเอาเต็นท์มาเปลี่ยนใหม่วันนี้
สวัสดีครับ
ครับ
ผมหมู่ 21 ครับ
ครับ ผมหมู่ 8 ครับ กำลังดูเต็นท์อยู่ ดูเต็นท์หนึ่งขึ้นไปบน เต็นท์ขึ้นไปบนสันเขื่อนเลยครับนะ หมดเลย พวกเนี้ย โดนเต็มๆ ครับเนี่ย เนี่ย โดนเต็มๆ เสียหายเลยครับ ประมาณสามสี่หลัง สี่หลัง
ฮะ หมู่ 8 ของผู้ช่วยหรือของใคร
ครับ
คิดถึงกันยังมาถึงอีก
เออ ขึ้นแต่หัววันเลยอะ เฮ้ย
ไอ้สาบานไหม ผมไม่สาบานนะ ผมเลิกสาบานแล้ว ผมเลิกสาบานแล้ว ผมหนีก่อนแล้ว ผมหนีหมดเนี่ย ออกห่างด้วย โทรศัพท์หนี
เดินกันหมดเลยครับ ยกครับ มันทับกัน มึงดู ภาพมันล้มยกมาทับกันไว้เลย คน ทับกันไว้เลย โอ้ ลมแฮงน่าดู ลมแฮง ลมแฮง